นี่ครับหน้าบ้านเลยพี่น้อง รถตำหมาไปยังหรอก ใส่หมวกกันน็อกอยู่บ่ ฮะ โอ้ยยัง นักเรียนตัวนี้ หนึ่งหกเก้าจะน่ามากเว้ยเขียนงานอยู่ว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจนจังเห็นไหมเจนจังโอ้คุณนะป้าลูกเวียดญี่ปุ่น
มาได้ยินแต่เสียงต่ำเลยครับ
มามาไว้อยู่เป็นบ่
มาไว้อยู่มาไว้อยู่เขาขับมาไว้อยู่
อืม
เล็กน้อยนักเรียนเลิกเรียนนะ
เป็นนักเรียนโรงเรียนครับ หมอ หมาขามทาง เป็นหมาอยู่ในบ้านนะครับมันไม่เคยมาข้างนอก มันก็เลยว่าเจียนจัดไปเลยในการข้ามทาง เออมาใส่กันมาไว้เล็กหน่อยนะมาไว้เติบอยู่หรอก อาจังหวะจังมือแล้วมาซุ่มนี้กัน ด้านนั้น ฮะ เป็น มอไซค์ กำหมา เขียนมันมันถลอกเองหมดนั้นมันก็เขาจะเปลี่ยนมันบ่ โอ้
ตลอด
ใครใครพี่น้องมันบาดเสียว อยู่ตรงนี้ครับ ตรงขาม หน้าบ้านเลยนี่ หน้าบ้านเจดินเลยนะ เอา บ่เป็นยังไรหรอกครับ ลม มันไม่ใส่หมวกกันน็อกกะ ถ้าใส่หมวกกันน็อกก็สิใช่แน่อยู่เนาะ ปลอดภัยครับปลอดภัย หมากะสวัสดีครับหมากับดาวหมา
แผลจั่งซี้นี่ใกล้น้ำนี่ไห้เลยเด้อข้อยคันถูกน้ำนี่แผลจั่งซี้
อืม เสียบแล้ว
โอ้มันล้มครับ ถูกน้ำนี่ไห้เลยนี่แผลจั่งซี้
นะปลอดภัยปลอดภัย บ่เป็นหยังไรหรอกรถล้มมาซื้อ
ครับ บ่เป็นหยังหลาย มีแต่แผลถลอกปอกเปิก
พ่อบอกพ่อบอกไม่เรียบร้อยเนาะ
แม่น บอกแล้ว
นะนะครับปลอดภัยนะพี่น้อง เป็นก็ เรียบร้อยบักด่างกู หมา มันมานำเจ้าของครับมันอยู่ในบ้านไม่เคย หมาไม่เคยออกมาถนนใหญ่ ตามทางกับบริเบื้องเนาะ ไม่เคย ไม่เคย ตามทางโอเค โอเคครับ หมาไม่เคยออกมาข้างนอกมาถนนใหญ่หมาอยู่แต่ในบ้าน การขับถนนก็บ่คือหมาแบบอยู่ บ้านติดถนนปานใดไอ้ช้ำบักด่างกู โอ้ย
มีหมามีหมาเยอะคุณต้องต้องจัดเก็บหมาคุณไว้ดีนะครับคุณอย่าปล่อยหมาคุณมาเทอะทะล่า
โอ้ยหมาผมนี่เจียนจัดอยู่แล้วแต่ว่าขั้นบักไรแกหมามันก็จะยำอยู่ ธรรมดาละหมาเนาะแต่ว่าเรื่อง ครับ แต่ว่าเรื่องข้ามทางนี่บ่ไกลแน่นอน นะ ปลอดภัยครับมันเป็นยัง ลม <coughs> แอร์ตลอดปอกเปิดก็ชื่อ แต่ว่ามาเรียบร้อยครับกลับเรามาแล้วนะครับ อ่าถ้าใกล้ๆถ้าใกล้ๆแดดเหลือง โอเคปลอดภัย
นี่เราก็เว้าอยู่ฉันฉันคุยกับเราอยู่ลูก
โอ้ฝนก็ตกอืม
เราก็ย้านว่าหมามันแบบว่า หมาบ้านเฮาน่ะมันมักแล่นลัดรถแม่นบ่เราก็ย้านอยู่แต่ว่าหมาบ้านเรามันเชี่ยวชาญแล้วมันบ่เป็นหยังแต่เราก็ย้าน
อ๋อมันยำแต่ซุ่มมันเกียหมา
เออ
อืม
เอาหมาขึ้นรถนี่มันยำอยู่แหละครับมันมันบอกว่าได้แต่ว่า
นั่นฝนก็มาบัดทีนี้
ฝนมาละบาดนี้
เรื่อง ข้ามทางนี่ก็
เฮ็ดจั่งใดล่ะทนเอาไปฟังเอ้ย
ระวัง ด่างกูไปแล้ว
นี่เจ้าของ
<laughs> มันนำมาเฝ้าเจ้าของ
มาแห้งคักว่าซั่นเฮาว่า
มอไซค์มาแฮง
โอเคโอเคนะปลอดภัยปลอดภัย
มาแห้ง